ไหนพี่ลองเข้าโลพี่ดิ
พี่ก็ต้องแอคแอคหน่อย เนี่ย
คุณเอาข้อมูลหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณรู้กันอยู่แล้วเนี่ย
ขอโต้แย้ง
อ่า
โต้แย้ง
อ่า
เราว่าเจนนี่
นี่เป็น อี พี แรกของการเล่นบอร์ดเกมนะเราก็เห็นช่วงนี้การละเล่นบอร์ดเกมเนี่ยกำลังดังเลยนะแล้วผมก็ดันไปรู้จักกับพี่วัดนายกสมาคมบอร์ดเกมครับก็เลยนั่งคุยกันเกิดไอเดียว่าเอ้ยทำไมไม่เอาบอร์ดเกมมาเล่นสอนคนเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีพบ้างก็เลยเกิดเป็นรายการชื่อว่าโกงมั้ยครับบอร์ดเกม
ทำไมไม่ชื่อว่าบอร์ดเกมโกงมั้ยครับเนี่ย
ถ้าทำไมเราทำให้คลิปมันยาวขึ้นด้วยการพูดไปไปมา
และเกมนี้ก็ชื่อว่า มิจจี้Fall ครับจะคล้ายๆกับ spyfall นั่นแหละแต่เรามาปรับเพื่อให้มันเป็นสถานการณ์มิจฉาชีพนะครับคือใครเป็นคนดีอย่าให้มิจรู้ใบกว้างๆในขณะเดียวกันคนพวกเดียวกันต้องรู้
ผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมถนัดทุกคนมองหน้าผมไม่ออกหรอกแต่คุณระวังดำไว้นะดูแต่งตัวดีๆแบบเนี้ยมิจฉาชีพมักมาในคราบคนแบบนี้
ผมว่าดำเป็นนะ
แต่งตัวดีขนาดนี้บางทีผมอาจจะเป็นมิจก็ได้
กติกาเกม มิจจี้Fall หนึ่ง แต่ละเกมจะสุ่มสถานที่หรือแพลตฟอร์มต่างๆที่มิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ สอง ผู้เล่นทุกคนจะได้รับบทบาทหรือ role ของตนเองซึ่งแต่ละบทบาทจะแตกต่างกันออกไปและจะมีหนึ่งคนที่ได้รับบทบาทเป็นมิจฉาชีพ สาม ผู้เล่นที่เป็นมิจฉาชีพหรือมิจจี้จะต้องเก็บข้อมูลจากผู้เล่นคนอื่นๆว่าสถานที่หรือแพลตฟอร์มที่สุ่มได้ในแต่ละเกมคือที่ไหนจับเวลาสิบนาทีและผู้เล่นจะไล่ถามทีละคนหลังจากที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งตอบแล้วผู้เล่นคนนั้นจะเป็นคนถามผู้เล่นคนอื่นต่อไล่ไปแบบนี้จนครบสิบนาที สี่ เมื่อหมดเวลาแล้วจะให้ผู้เล่นทั้งหมดโหวตผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนหากโหวตถูกผู้เล่นที่ไม่ใช่มิจฉาชีพจะได้คะแนนคนละหนึ่งคะแนนแต่หากจับมิจฉาชีพไม่ได้มิจฉาชีพจะได้ไปหนึ่งคะแนนและถ้าหากมิจฉาชีพสามารถตอบได้ว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นที่ไหนมิจฉาชีพจะได้รับเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนเอาละฟังกติกาเสร็จแล้วไปเริ่มเล่นกันเลย รอบที่หนึ่ง ดำดอทดมเป็นเซียนพระเครื่อง เอสโซเป็นสายธรรมะ เจนนี่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายพระเครื่อง แพ็คเป็นคนปล่อยเช่าพระ โฟมเป็นนักสะสมพระเพื่อลงทุน ส่วนก๊อปอายเป็นมิจฉาชีพ
ขออนุญาตถามนิดเลยเลยกัน ในจุดจุดนั้นคุณทำอะไรคะ
ผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุดนั้นด้วยความรู้ที่ผมมีเพื่อจะช่วยทุกคนในนั้นครับ
ดูเรียบร้อยจังเลย
เลื่อนลอยเลื่อนลอย เลื่อนลอยจริง
ดำเนี่ยเป็นใครในนี้ครับ
ผมเป็นคนที่คนเรียกว่าเฮียนะแล้วก็รวยด้วย
อืม
ถามก๊อฟครับของในกลุ่มเนี่ยคุณซื้อเยอะไหม
ผมพูดเลยว่าผมซื้อเยอะไหมไม่สำคัญแต่เอาเป็นว่าผมสำคัญกับที่นี่ดีกว่า ถามน้องโฟมนะสถานที่แห่งเนี้ยเราเข้ามาบ่อยไหม
ทุกวันทุกเวลา
ถามพี่เอสโซละกัน ปกติแล้วที่มีหน้าที่ทำอะไรในนี้
ไม่ได้ทำอะไรมากครับในนี้จริงๆพี่แค่ให้ความรู้ดีกว่า
<laughs> ขอโหวตตอนนี้เลย
อันนี้อันนี้คลิปในบทบาทอยู่นะ
คีปโล
อันนี้คิวบทบาทนะ
ถามแพ็คก็ได้ครับแพ็คเนี่ยเป็นใครในกลุ่มนี้ครับ
แพทเป็นคนชอบกลุ่มนี้มาก ชอบไปสถานที่ต่างๆ
ฮะ
หืม
มันมีสถานที่
ไม่ หมายถึงว่าเราชอบเราอะชอบในสิ่งของสิ่ง
คิดนานเลยนะ
โอ้
นี้ เออ แต่ว่าเราก็จะลิงก์ไปว่าสถานที่ต่างๆเราก็ชอบไป
อื
ไปตามหาอะไรอย่างนี้
ม อืมเป็นอย่างนี้เองเหรอโอเคเข้าใจแล้ว
เจนนี่คิดว่าโลนี้เหมาะสมกับเอสโซ่ไหม
คิดว่าเขาเลื่อนลอยไปนิดนึงอะ
เลื่อนลอยเหรอ
อืม
แต่ถ้าคนรู้อ่ะ มันก็จะรู้แต่ว่าเรามิจฉาชีพเนี่ย
บอยคนอื่นมิดหมดเลย
เหมือนเหมือนถามเพื่อเก็บข้อมูลนะ
พี่ดำชอบสิ่งสิ่งนี้ไหมที่อยู่ในกลุ่ม
เมื่อก่อนอะชอบแต่พอเริ่มอยู่ในวงการนี้นานๆก็ทำเพื่อเงินละทำเพื่อแบบลงทุนเก็บอะไรเงี้ย ถามแพ็คครับบทบาทของคุณเนี่ยในชีวิตประจำวันคุณจะทำท่าทางประมาณไหนครับ
อืม
ชอบใส่แว่นมาก
อืม
เจนนี่มุมมองของดำอ่ะ คิดว่าเขาต้องใช้เงินเยอะบ้างไหม
แต่ว่าใช้เยอะนะเพราะมูลค่ามันก็เยอะ
อืม
มันก็แล้วแต่แบบ generation อะ
อืม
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 ถามพี่ก๊อฟดีกว่าพี่ก๊อฟเป็นคนขายหรือเป็นคนซื้อ
พี่เป็นคนทำให้มันมีราคา
อื
พี่พูดอย่างนี้ดีกว่า
ม
อืมประมาณนี้
เป็นโซเงียบเนาะ
ขอถามเนโซ่เลยคือที่สถานที่เนี้ยมันมีคุณค่าไหมหรือเราทำเพราะหน้าที่
จริงๆแล้วคุณค่าเนี่ยมีไม่มีมันอยู่ที่ตัวบุคคลเลยว่าเขาจะเห็นคุณค่าของมันไหม
อืม
เราไม่สามารถไปบอกได้ว่าสิ่งนี้มีค่าไม่มีค่า
อันนี้คลิปโลนะเนี่ยคลิปโลจริงจังนะ
เป็นพระปะเนี่ย
<laughs> ดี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 
ทำให้มิจฉาชีพสับสนนะ
ถามต่อเลย
ถามโฟมแล้วกันนะครับเมื่อกี้นี้ทำไมโฟมถึงเลิ่นลักอะครับ
ก็กลัวว่ามิจฉาชีพจะรู้ว่าเราอะอยู่ในโลไหน
อืม
อ
อืม
อืมื
ม
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราอยู่ในวัด
มันไม่มีใครน่าสงสัยเลยอะ
มันมี
<laughs> นี่อยู่
มีคนนึง
นี่อยู่หนึ่งหน่วย
พี่ก๊อฟเหรอ
เออพี่เองแหละ
จะถามพี่ก๊อฟแล้วกันไหนพี่ลองเข้าโลพี่ดิ
เข้าโลพี่เหรอ โลพี่พี่ก็ต้องแอคแอคหน่อย อย่างเงี้ย
เป็นการไง
เขาเรียกเป็นไม่
เป็นการนั่นละเล่าไง
<laughs> อ่าผมถามแพ็คเลยสถานที่เนี้ยคนเขาปกติเข้ามาทำอะไร
เราไม่รู้กันว่าพูดอย่างนั้นมันจะเฉลยเกินไปเราจะบอกว่าเราเป็นคนที่ชอบใช้แว่น เราจะมีเด็กวิ่ง ไม่ได้เป็น
คือรอบนี้มันง่ายไปหน่อยขอโทษทุกคนด้วย
เริ่มโหวตได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ผมว่าไม่อยากตัดสินใครหรอก
ไม่ใช่ ก็บอกว่าเราใส่แว่น ขอโต้แย้งโต้แย้ง
อ่า อ่า
ผู้ต้องสงสัยแก้ตัวเริ่ม
สถานที่เป็นไง
เราชอบใส่แว่น ก๊อฟกับดำเคยทักหาเขาไปแล้วเขาไม่ตอบ
ไม่ไม่ผมเป็นคนโทรไป
เออ
อืมแต่ว่า
เขาไม่ตอบ แต่ถ้าคุณไม่รู้แสดงว่าคุณเป็นมิจฉาชีพ
เขาอ่ะ
แล้วแล้วคุณแล้วคุณโหวตใคร
ผมโหวตเขา
แล้วคุณฟังให้ดีคุณคิดว่าใช่ไหมล่ะ
คุณเหมือนคุณจะเชื่อครับแต่ว่าคุณโหวตใคร
ผมเป็นกลาง
เริ่มโหวตรอบที่สอง
ไม่ใช่ก็บอกเลยว่าไม่ใช่
คุณไปที่ใครอ่ะ
เจนนี่แล้ว
อ่ะไหนแหละ
ตอนนี้ที่เจนนี่ถูกโหวตมากที่สุดนะคะ ขอให้เปิดเผย
เนี่ยทุกคนพลาด
ตัวตนค่ะ
คุณใช่ไหม
ผมไม่ใช่มิจจี้ครับ
เห็นไหม
คุณใช่ไหม
ผมไม่ใช่มิจจี้ครับ
เห็นไหมทุกคนพลาด คุณรู้กันอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ดูออกอยู่แล้วอ่ะ อ่ะเฉลยเลยดีกว่า คุณรู้กันอยู่แล้วเนี่ยนี่แทรกความรู้หน่อยนะนี่เห็นไหมครับว่าคุณไม่รู้หรอกว่าใครเป็นมิจฉาชีพคนข้างๆคุณนี่แหละระวังไว้นะครับ
มิจจี้ทายว่าสถานที่คือที่ไหน
สถานที่อ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็น YouTube
คุณยืนยันคำตอบไหมครับ
ผมเห็นสีหน้าทุกคนแล้วมันน่าจะไม่ใช่งั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นอีเมล
ฮะยืนยันคำตอบแล้วนะ
ยืนยันละ
อีเมลเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
สถานที่คืออะไร
เขาก็เฟซบุ๊กเช่าพระค่ะ
โอ้โห
อ่ะแล้วกับกับลองเดาผมมา
ผมว่าน่าจะเป็นคนขายพระ
ผมเป็นเซียนพระเครื่องครับ
อ่าโอเคอย่างเอสเหรอเอสมันสุขุมแล้วอันนี้เป็นพระเลย
ผมเป็นสายธรรมะในกลุ่ม
อ๋อให้ความรู้
หนูเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายพระเครื่อง
โอ้ย
ผมว่าแพ็คเหรอน่าจะเป็นคนขายทำหนังสือพระ
ใกล้เคียงแต่ไม่ใช่ เราเป็นคนปล่อยเช่าพระ
หนูเป็นนักสะสมพระเครื่องเพื่อลงทุน
โอ้โหระดับสั่งการ
รอบที่สอง กอล์ฟอายเป็นนักล่าของหนึ่งบาท โฟมเป็นคนขายรองเท้าผ้าใบ แพ็คเป็นคนเก็บโค้ดส่วนลดแต่ไม่ซื้อ เอสโซเป็นคนขายเครื่องประดับ ดำดอทดมเป็นนักช็อปโปรโมชั่น ส่วนเจนนี่เป็นมิจฉาชีพ
ทำไมดำเงียบแปลก
ถามดำแล้วกัน ดำเข้าทำในแพลตฟอร์มนี้
ผมนะเข้าไปผมไม่ซื้อเลยนะผมเข้าไปกดอะไรบางอย่างก่อนทุกวันเลย คุณก๊อฟครับวันไหนที่คุณจะเข้าสถานที่นี้บ่อย
เอางี้ดีกว่าผมผมเข้าทุกวันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำในทุกๆวันน้องสาว น้องโฟมในสถานที่เนี้ยคุณมาเป็นคนขายใช่ไหม
อืมจะว่างั้นก็ได้
ๆจำ
นี่นี่นี่ไม่มีเขาไม่มีเขาแต่อยากมี
ถามพี่เอสโซละกัน วันวันหนึ่งพี่เอสโซทำงานที่นี่กี่ชั่วโมง
พี่อ่ะไม่ต้องทำงานที่นี่เลย
เฮ้ย
พี่ปล่อยมันอืมแค่นี้แหละตอบแค่นี้พอเดี๋ยวรู้
มิจจี้ปะเนี่ย
ดำได้เงินจากที่นี่เยอะไหม
ไม่ได้เลยเสีย ถามเจนนี่ครับปกติการซื้อขายที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะจ่ายเงินทางไหนครับ
คุณเอาข้อมูลหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ครับผมผมรู้อยู่แล้วอะเจนนี่ตอบว่าอะไรนะครับ
เขาบอกว่าเก็บปลายทางได้ มีสแกนมีโอน
คุณอย่าตอบเยอะไปเดี๋ยวมิจฉาชีพเขาก็รู้หรอก
โอเค ส่วนใหญ่พี่แพ็คทำอะไรเป็นหลักในแพลตฟอร์มนี้
นี่เหรอเข้าไปดู
เฮ้ยทำไมรอบนี้มองเพดานอ่ะ
พี่จะเข้าไปดูอย่างเดียว
เก็บทุกอย่างเลย
คือมิจฉาชีพก็จะใช้วิธีการแบบเหมือนคุณอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทราบว่าที่นี่อ่ะคนเยอะไหม
เยอะ ดำบอกดำเสียเงินที่นี่ใช่ไหมดำว่าดำเสียบ่อยไหม
ก็เกือบทุกวันแต่จริงๆถ้าถามว่ามันทำให้ชีวิตผมดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะเพราะมัน เสียทุกวันแต่มันก็คุ้มผมถามคุณแพ็คครับ
ยิ้ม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 
เวลาที่คุณซื้อขายในแพลตฟอร์มนึงแล้วคุณไม่โอเคคุณทำยังไงครับ
report
อืม เขาเรียกว่า นี่นะครับทุกคนมิจฉาชีพตรงนี้เลยเรื่องแห่งความเป็นจริงอ่ะ
ไม่ใช่
คือพอเราพอเราถามปุ๊บหงุดหงิดขู่มาอะไรเงี้ย
ไปเรื่อย
นี่เลย
แล้วคุณจะเสียใจทีหลังถ้าคุณเลือกเรา
โฟมโฟมว่าที่เนี่ยโฟมร้อนเงินไหม
หนูไม่เคยร้อนเงินนะดิ
อืม
ใช่หนูอยากถามพี่แพ็คตั้งแต่เมื่อกี้ละที่พี่บอกว่าพี่เก็บเนี่ยพี่เก็บอะไร
เก็บทุกอย่างเลยที่มันขึ้นมาอะไรที่เขาให้พี่เก็บพี่เก็บ
หนูรู้แล้ว เนี่ยรอบนี้หนูต้องชนะ
งั้นเราถามที่นี่ดีกว่าที่นี่คิดว่าแพลตฟอร์มเนี้ยคนเขาจะใช้เงินช่วงไหน
หรือว่าช่วงโปรเยอะส่วนมากพี่ก๊อฟเขาทำอะไรอ่ะ
พี่ใช้คำว่าพี่ไปล่า พี่ไปทุกวัน
โอเค
ยากนะตาเนี้ยยากนะ
ผมถามโฟมมาสองตาแล้วคือที่คุณบอกว่ารอบนี้ชนะแน่เนี่ยโลของคุณทำอะไร
โลของหนูอยู่ทุกที่บนแอปทุกแอป
เป็นคำตอบที่เหมือนไม่ใช่คำตอบเลยอะ <laughs> อยู่ทุกที่
ถามพี่แพ็ค
อ้าว
เริ่มโหวตได้
แพ็คโดน
คนผิดละเราบอกเลยว่าเราเป็นคนดีมาก
มันเนียนเนี่ย
แล้วว่าดำไม่ใช่
ผมเป็นคนแรกที่ตอบแล้วเข้าเขาสุด
แต่เจนนี่อ่ะ
ดังนั้น
แต่ว่าเจนนี่อ่ะ เราว่าเจนนี่
ผมโหวตเลยผมโหวตเอโซ่
อ่าโหวตมา
ผมโหวตผมโหวตเอโซ่
ไม่เราว่าเจนนี่
หมดพี่แพ็ค
คะแนนไหน
เยอะที่สุดนะคะพี่โซ่เปิดเผยค่ะ
ไหนเนี่ย
ผมไม่ใช่
ไหนเนี่ย
ผมไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะก็ได้วะ ไม่ใช่
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเป็นเจนนี่
บอกแล้ว
นี่ได้ไงวะ
มิจจี้ทายว่าสถานที่คือที่ไหน
คิดว่าเป็น Shopee
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
เออประเด็นคือเขาอะรู้ได้ไงก่อนอ่ะ
หนึ่งมันมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นสองมันมีทุกที่สามเหมือนกับว่าเข้าไปเก็บก็คือเข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดอะไรเงี้ย
อ่า
คิดว่าน่าจะเป็น Shopee แหละ
แต่ละคนเป็นใครบ้าง
อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะคิดว่าเป็นคนขายหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมเป็นนักช็อปโปรโมชั่น
อันอันนี้เป็น เอ ไอ
คนขายเครื่องประดับ
อ๋อแล้วมันไม่พูดอะไรเกี่ยวกับโลมันเลย
อันนี้คนเก็บใช่ไหมคิดว่าน่าจะเป็นคนซื้อที่ชอบไปเก็บโค้ดส่วนลดแน่เลย
เหมือนกันกับดำ
โค้ดแต่พี่ไม่ซื้อเพราะพี่ไม่มีตังค์
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยเก็บโค้ดแต่ไม่มีซื้อ
นี่เป็นคนขายรองเท้าผ้าใบ
แล้วที่หลังตัวเองอย่าไปทำตัวให้มันน่าสงสัยนะ อยู่ๆโผล่ขึ้นมา นี่ถูกชนะแน่รอบเนี้ย
หนูรู้แล้ว เนี่ยรอบนี้หนูต้องชนะหนูเลยไม่รู้
คนไลฟ์เหรอคนไลฟ์ขาย
ไม่ใช่ พี่เป็นนักล่าของหนึ่งบาท
รอบที่สามจะไม่เฉลยไปจับสังเกตพร้อมๆกันว่าใครคือมิจฉาชีพ
ถามพี่ดำแล้วกันปกติพี่ดำมีหน้าที่ทำอะไรในนี้คะ
ผมก็เข้ามาหาเข้ามาดูอยู่ไปเรื่อย
คนนอกรู้ใจคนในรู้มือ
อ่ะงั้นผมถามก๊อฟเลยโลของคุณเนี่ยลักษณะนิสัยคุณจะเป็นคนยังไง
เอางี้ดีกว่าถึกทนอันนี้อ่ะแค่นี้จบรู้เรื่อง ถามเจนนี่เลยในสถานที่เนี้ยเขามีการซื้อขายไหม
ไม่มี
นี่ใช่เปล่า
ใช่หรือเปล่าถามผิดนะเนี่ย โป๊ะเลยนะ
คนนอกรู้ใจคนในรู้มือไม่ผม
เป็นคนนอกแล้วแหละ
ผมถามเช็คไง
ถามโฟมดีกว่าโฟมมีบทบาทอะไรในกลุ่มนี้
เดี๋ยวเข้าโลให้ดู
เฮ้ย
เฮ้ย
ถามพี่แพ็คดีกว่าปกติแล้วพี่แพ็คใช้เวลานานไหม
นานกว่าจะได้แต่ละสถานที่
ก็จะได้แต่ละสถานที่คืออะไร
ไม่คุณจะเอาอีกแล้วเหรอ คุณจะเอาอีกแล้วเหรอ
กว่าจะได้แต่ละสถานที่คืออะไร
อ้าวมิดไงเนี่ยมิดขออนุญาตถามคุณดำนะคะคุณคิดว่าสถานที่เนี้ยจำเป็นสำหรับคุณไหม
ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็อาจจะจำเป็นถ้าวันหนึ่งผมเปลี่ยนใจ เอ้าหัวเราะทำไมอ่ะผมถามก๊อฟเลยคุณมีอำนาจในเรื่องไหนบ้างในสถานที่นี้
คือชีวิตเป็นของผมอ่ะผมก็เลือกได้ว่าผมจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง ขอถามเอสโซเลยในสถานที่นี้ปกติแล้วเนี่ยเรามีการทักหากันเนี่ยมันจะทักเยอะไหม
ปกติผมก็ทักไปหลายที่ครับ
อืม
ผม
เป็นคำตอบที่ดี
แพ็คครับลองแสดงโลตัวเองออกมาหน่อยครับ
อืม
ขอถามดำดีกว่าทำไมดำถึงว่าอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ไม่เปลี่ยนใจก็ได้ทำไมสิ่งที่คุณเป็นอ่ะคุณไม่ชอบหรอ
คือถ้าเกิดรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อไหร่กลุ่มนี้ก็จะเป็นละ
คือคือผมเข้าใจดำนะคือผมเข้าใจดำเลยอ่ะ
ผมถามเอสโซ่เลยครับ
ครับพี่ครับ ได้ครับพี่
ท่าทางของโลของคุณเนี่ยเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับพี่ครับ นี่แค่นี้เลยครับ
มันได้ปะวะ
มันใช่เหรอ
แค่นี้เลย ก๊อฟอยากรู้ว่าเองลองแสดงบทบาทของเองมาหน่อย
อ่ะผมถามถามโฟมเลยที่โลของโฟมเนี่ยผมได้เงินไหม
ถ้าใจรักก็ไม่ได้อะทำทำแล้วแต่ชอบแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบแต่เขามาให้ก็ต้องเอาเงิน
ไม่คือคือแน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องแหละแต่สิ่งที่งงคือ
คือมันอธิบายแล้ว
อืมหนูถามเจนนี่แล้วกันหน้าที่ของโลที่เจนนี่ได้เนี่ยเป็นอะไร
เป็นคนที่หาแล้วกันต้องเข้ามาในกลุ่มนี้แล้วก็มองหาในสิ่งสิ่งนั้น
อืม
ถามเอสโซดีกว่าทำไมถึงใช้คำว่าครับพี่
ผม เป็นเด็กอะเนาะก็ต้องสุภาพนิดนึงครับ
เริ่มโหวตได้
แพ็ค
ผู้ต้องสงสัยแก้ตัวเริ่ม
เอา
อ่ะแก้ต่างแบบง่ายๆเลยผมอะ ขับรถสุจริตเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นอะในสถานที่เนี้ยมีใครที่เรียกหาผมปุ๊บผมไปขับรถเมื่อถึงตรงเนี้ยใครไม่รู้ปุ๊บปิดมิด
เริ่มโหวตรอบที่สอง
อ่ะ แพ็คว่าแพ็คว่าแพ็ค
ผมไม่รู้เลยจะโหวตใครงั้นตามแพ็คก็ได้อะ
อ่ะ
รอบนี้ผู้ต้องสงสัยมีคนโหวตคะแนนเท่ากันจึงให้แก้ตัวใหม่อีกหนึ่งรอบ
เราเป็นทุกอย่างที่ต่อยอดอนาคตได้ถ้าเราเป็นใครเราจะรู้สึกว่าเราต้องหาสิ่งสิ่งนั้นเพื่อให้เราต่อยอดในอนาคต
ผมบอกเลยพอผมฟังแพ็คอ่ะผมก็เริ่มเข้าใจแพ็คแล้วแต่ทุกคนฟังผมดีๆนะ คือผมอ่ะขับรถเว้ยซึ่งในสถานที่เนี้ยถ้าพูดว่าขับรถมันก็คือชัดอยู่แล้วอ่ะ
เริ่มโหวตรอบที่สาม
พี่แพ็คพูดตรงมากหรือว่าพี่ดำวะ
บอกเลยว่าคุณพลาดแล้วคุณทำให้คุณทำให้มิจฉาชีพเป็นเงี้ย
อย่าปิดปาก
ไม่คือผมรู้แล้วเกมนี้มันยากจริงจะให้ผมชี้แจงไหมล่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โหวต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 
ไม่ได้เป็น
ดำ
ดำจะปิดปากทำไมเวลามีความลับดำชอบปิดปากอ่ะ
เฉลยเลยเฉลยเลยยากเลย
เฉลย
ใครอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วดามเห็นไหมบอกแล้วดาม
รอบนี้มันยาก
ปิดปากมันมองเลย
มิจจี้ทายว่าสถานที่คือที่ไหน
มันก็เดาง่ายนะเนี่ยมีขับรถมีอันนี้นะเป็นเด็กฝึกงานอันนี้ อันนี้น่าจะแบบว่าเด็กๆหน่อยนักศึกษามันมีหลายงานแสดงว่าเป็นสถานที่ที่เอาไว้หางานนั่นคือกลุ่ม Facebook หางานครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าหางานขับรถไง
อืมหางานเป็นคนขับรถ
ใช่ไหม
อืม
หางานขับรถ ส่วนโฟมนี่น่าจะเป็นพนักงานพนักงานหางานต่อๆใช่ไหม ส่วนแพ็คนี่เหรอนักศึกษาฝึกงานแล้วก็หาที่ไปซ้ายไปขวาคืออะไร
หาที่ต่อ
อันเนี้ยคือเขาก็ชัดแล้วแหละแต่คนเนี้ยยังพยายามให้มันไม่ชัด มันชัดมากแต่พยายามทำให้คำตอบคนอื่นกำกวมไปหมดเลย
อันนี้เป็นหลักการนะครับคือมิจฉาชีพเนี่ยจะหาความบางอย่างที่รู้สึกว่าพอจะเดาทางได้แล้วก็ทำให้เราค่อยเขวอันนี้คือหลักการของมิจฉาชีพนะครับอ่ะเจนนี่อ่ะก็คือแบบว่าเป็นคนหาพนักงาน
ไม่ใช่เป็น นักศึกษาจบใหม่หางานประจำ
แต่ที่ผมสงสัยสุดเนี่ยอันเนี้ย <laughs> นี่เป็นใครเนี่ย
เขาเป็นเด็กเด็กน้อยครับ
สายธรรมะ
เป็นใครเนี่ยมาไหว้ไหว้ตอนแรกนึกว่าเป็นรปภนะอ่าผมพอจะเดาออกแล้วหลังๆก็คืออาจจะเป็นแบบก็นักศึกษาแหละฝึกงานหรือไม่ก็หางานทำอ่ะ
ผมเป็นนักเรียนอ่ะหางานหลังเลิกเรียนนะครับ
คะแนนที่ได้เยอะที่สุดนะคะก็คือมีสองคนค่ะก็คือพี่ดำแล้วก็พี่เจนนี่ค่ะคะแนนเสมอกัน
เป็นคะแนนผู้เชี่ยวชาญ ด้านการเป็นมิจฉาชีพถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์มาเยอะคอมเมนต์มาเยอะนะเราจะได้ทำต่ออันนี้เป็นคลิปทดลองที่อาจจะสร้างไปเป็นบอร์ดเกมจริงๆด้วยถ้ามีคนดูครบสิบล้านวิวเราจะสร้างบอร์ดเกมขึ้นมาจริงๆไม่รวมรวมทุก อี พี ไง
อ๋อ
ก็คือสิบล้าน อี พี ก็ครบพอดี สิบล้านวิว